คุณพี่ช่วยอัปเดตราคาไข่เช้าวันนี้หน่อยครับว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวว่าราคาไข่เนี่ยขึ้นมาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ล่าสุดตอนนี้ก็ขึ้นอย่างก็ตามที่ราคาค่ะประกาศไว้นะคะว่าขึ้นอย่างละ5บาท6บาทแล้วแต่บางแผง
อืม อืม อืม
เพราะไข่ค้าไข่เบอร์นี่มันราคามันต่างกันอยู่แล้วนะคะ
อืม
ต้องบอกไว้ก่อน
ครับผม คือทางข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์และก็กระทรวงพลังงานเนี่ยก็บอกว่าราคาไข่ต่อฟองเมื่อปี 64 นะครับผมจะอยู่ที่ 3.25 ต่อฟอง แต่ว่าเมื่อปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับขึ้นเป็น
ใช่ค่ะ
3.70 ถึง 3.90 บาทต่อฟองเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ราคามันตรงกับหน้าตลาดที่เราขายอยู่ไหมครับ
ต้องเรียนบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าราคาที่ประกาศนี่คือราคาไข่คละคือราคาไข่รวม
อืม อืม
ไอ้ที่ราคาอันนี้คือราคาคัด แยกเป็นเบอร์เบอร์เรียบร้อยแล้วซึ่ง
อืม
จะต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ
ซึ่งมันจะต่างกันอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้คุณพี่ไล่เรียงเลยครับอย่างเบอร์ศูนย์เนี่ยแต่ก่อนที่จะปรับขึ้นขายอยู่ฟองละเท่าไหร่
ค่ะ เบอร์ศูนย์แต่ก่อนขายอยู่แผงละ125
อืม
ใช่ค่ะแล้วเบอร์หนึ่ง110 บาทเบอร์สอง101
อืม
แล้วพอปัจจุบัน
ครับ
มาเมื่อวานปรับราคาขึ้นก็อย่าง
อืม อ๋อปรับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไข่ล็อตใหม่เข้ามาแล้ว
อ๋อปรับขึ้นราคาเท่าไหร่
ก็เบอร์ศูนย์ ก็เป็นเบอร์ศูนย์อ่ะแผง130
อืม
เบอร์หนึ่ง115เบอร์สอง105ทุกอย่างก็ขึ้นตามที่ข่าวประกาศบอกค่ะว่าขึ้นอย่างละ6
อืม
บาท
อืม ขึ้นละ6 บาทใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ต่อแผงใช่ไหมครับ
ต่อแผงต่อแผง
อืมแล้วถ้าเราคิดต่อฟองเนี่ยครับผมมันขึ้นในอัตราละเท่าไหร่
อัตราต่อฟองนี่
อย่างเบอร์ศูนย์เนี่ยต่อฟองขึ้นอัตราละเท่าไหร่
ประมาณ6 สตางค์
6 สตางค์เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเบอร์หนึ่งอะครับ
เบอร์หนึ่งนี่ประมาณหัวเฉลี่ยเนี่ยหน้าร้านน่ะขายอยู่ประมาณใบละ4 บาท
อืม
ใบละ4 บาทใช่ไหมแต่ถ้ายกแผงราคาก็จะถูกลงประมาณ5 บาท
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราคิดต่อฟองเนี่ยไอ้คิดต่อแผงเนี่ยราคาก็จะขึ้นประมาณ5 ถึง 6 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วลูกค้าเขาว่ายังไงบ้างครับผม
มันก็บ่นเหมือนกัน
บ่นว่าไง
<laughs> บ่นบ่นบ่นทุกคน
คือต้องคือปฏิเสธไม่ได้ว่าไข่ไก่เนี่ยถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักที่
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านคนไทยเขาทาน
อาหารหลักอาหารหลักดีกว่าไม่ว่าทานตั้งแต่เด็ก
อาหารหลักเลย อืม
อาหารหลักของเด็กก็คือไข่
อืม
ก็โตมาทุกวันนี้ไม่มีบ้านไหนที่บอกว่าจะไม่มีไข่ติดบ้านใช่
ไม่มีไข่ อืม ครับ
กลับกลายว่าเดี๋ยวนี้ไข่แพงขึ้น
อืม
ทุกอย่างข้าวของแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นหมู อาหารสัตว์หมูเป็ดไก่
อืม
ทุกอย่างขึ้นปรับตามตัวกันหมดเลย
อืม
มันก็อยู่กันลำบากเนาะเพราะว่าค่าครองชีพมันเท่าเดิมเงินเดือนเท่าเดิม
อืม อืม
แต่ในขณะที่ค่าใช้จ่ายการกินอยู่การใช้ชีวิตปัจจุบันอยู่
อืม
มันเพิ่มขึ้น
อืม
ใช่ค่ะมันก็ไม่สวนทางมันก็แบบมันตรงข้ามเลยอะทำให้แบบว่าเงินเก็บเราก็แบบน้อยลง
อืม
การค่าใช้จ่ายมันก็ออกไปจากปกติข้าวห้าปกติทุกวันเมื่อก่อนนี้สมัยก่อน
อืม
ข้าวจานหนึ่ง50 ไม่เกิน50เดี๋ยวนี้67ถึง70
ครับ
บาท ต่อข้าวจานหนึ่งนะเดี๋ยวนี้นะ
อืม ครับผม
อาหารตามสั่งอ่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันยังไงอ่ะ คือสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยข้าวของแพงหมดเนี่ยครับผมเราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีกถึงระยะเวลาเท่าไหร่แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อ
น่าจะยาวอ่ะเพราะตราบใดเศรษฐกิจโดยภาพรวมระดับประเทศอื่นมันจะเป็นอย่างนี้มันก็ส่งผลกับประเทศของเราเหมือนกัน
อืม อืม
มันก็ดึงกันไปดึงกันมามันก็พูดกันยากเนาะแล้วอย่างหนึ่งโควิดก็มา
อืม
โควิดระลอกใหม่ก็มามันก็เริ่มต้นศูนย์ใหม่เริ่มต้นหนึ่งใหม่อะไรใหม่ทุกอย่างไม่ว่าเด็กเคยไปโรงเรียนจากเมื่อก่อนเคยไปวันเว้นวัน หรืออาทิตย์หนึ่งสลับคนละอาทิตย์แล้วแต่โรงเรียนเขาจะจัดการโรงเรียนยังไงกลายเป็นออนไลน์โรงเรียนบางโรงเรียนตอนนี้คือออนไลน์กันแล้วนะไม่ไปโรงเรียนกันแล้ว
ล่าสุดพลเอกประยุทธ์บอกว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ข้าวของราคาแพงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอะครับเป็นเพราะเงินเฟ้ออันนี้เรามองว่ายังไงจริงไหม
มองจริงค่ะ คนไม่ออกมาใช้เงิน
อืม
เก็บเงินเพราะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้ก็ต้องเก็บเงินไว้ก่อนยังไงก็ต้องมีเงินสดไว้ก่อน
อืมแต่ปัญหาแบบนี้มันก็เป็นทุกปีใช่ไหมครับผมเรื่องของเงินเฟ้อแต่รู้สึกว่าปีนี้จะหนักสุดเลยข้าวของก็แพงขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ หนักหนักสุดใช่หนักสุดถ้าเกิดของถูกลงน้ำมันถูกอะไรถูกทุกอย่างถูกอ่ะ มันไม่มีปัญหามันก็ใช่แต่ด้วยความที่แบบว่าของมันแพงทุกอย่าง
คนมันก็จะออกมาจับจ่ายใช้สอย
ของมันแพงค่าเงินมันก็ ลดลง
ครับ
จากเคยมาตลาดมา1,000เคยพอไม่พอละอย่างนี้ต้อง2,000
ครับ โอเคโอเคครับผม
มันก็เลยทำให้แบบ ค่าเงินก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ข้าวจานหนึ่งเมื่อก่อน50 บาทพอต้องทอนเท่าไหร่ลูกหนูนายไล่พี่ให้ไป900นะ อืมใช่
โอเค
ลง5 บาท
สุดท้ายครับคุณพี่ถามแบบนี้แล้วกันมีอะไรอยากฝากถึงรัฐบาลไหมครับ
ฝากถึงรัฐบาลไหม เมื่อไหร่ของจะถูก เมื่อไหร่เงินเดือนคนจะเพิ่ม
เมื่อไหร่ค่าแรงจะขึ้น
เมื่อไหร่ค่าแรงจะขึ้นเมื่อไหร่จะให้แบบว่าของขวัญประชาชนที่แบบมีชีวิตที่มันดีขึ้นมากกว่านี้ไม่ต้องอดมื้อกินมื้อไม่ต้องมานั่งกระเบียดกระเสียนการใช้เงิน ทุกคนอยากมีเงินอยากมีรายได้ไม่อยากตกงาน นั่นแหละค่ะสิ่งที่ฝากถึงรัฐบาลถ้าพูดนิดนึงคือว่าถ้าไม่ไหวก็ขอโทษนะคะบ๊ายบายเหอะ
โอเคขอบคุณมากครับ
เพราะไม่ไหวจริงๆ
ครับขอบคุณมากครับขออนุญาตทำ
ก็จริงๆเหนื่อยเหมือนกันไม่ค้าไม่ขายก็แบบ
โอเค นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
อยากจะแบบอะไรนะ
เสียงสะท้อน
กลับมาขายดีเหมือนก่อน
อืม
ทุกคนอยากขายดีไม่แบบว่านั่งแบบว่าลูกค้าเดินมาปุ๊บเคยเอาซื้อของทุกวันเคยเอาไข่ทุกวัน
อืม
40 50 bye bye โบกมือเดิน
ผ่านไป
ไม่ทักทายเลยไม่ทักไม่ทายเลย
อืม โอเคครับ
ลูกค้าก็บ่นเคยซื้อของเท่านี้แล้วมาของเพิ่มเขาก็ต้องล
อืม อืม
ดปริมาณลดทุกอย่างเพราะบางครั้งบางทีแบบว่าข้าวแกงถุงอ่ะมันขึ้นอ่ะมันขึ้นไม่ได้
อืม ครับ อืมอืมโอเค
ถ้าเกิดมันขึ้นทีปุ๊บคนลูกค้ามันก็หนีไปใช่ไหมเพราะว่ามีสวนทางกับผู้บริโภคคนไป
อืม อืม